โค้ชคือผู้ฝึกสอน คือที่ปรึกษา คือครู เป็นคนที่จะคอยให้กำลังใจและควบคุมความสำเร็จครับ ผู้นำเนี่ยไม่ได้สร้างผู้ตาม หากแต่ผู้นำเนี่ยต้องสร้างผู้นำ วันนี้ผมได้เชิญโค้ช ผู้ที่เป็นผู้นำที่สร้างโค้ชขึ้นมาหลายต่อหลายคนครับ เรียกว่าเป็นโค้ชของโค้ชเนี่ยมานั่งจิบกาแฟแชร์ความรู้กับพวกเรากัน ถ้าผมเอ่ยคำว่า เศรษฐีเอ้ย ทุกคนคงนึกภาพออกเลยนะว่า เอ้ยคนนี้เนี่ยคือใคร RCD วชิรชัย คงชัยหรือพี่ไก่ของเราครับ สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับ
ครับผมคิดถึงัคิดถึงจังเลย
คร บ คิดถึงมากวันนี้เชิญพี่ไก่มาจิบกาแฟกันครับนะ
ชนกับแก้วก่อนครับกาแฟอร่อยอร่อยของวันอาทิตย์ครับ
อันนี้ แม่รู้แล้วทำไม
ยอดเยี่ยมมาก
เคล็ดลับของความ เป็นโค้ช ที่สุดยอดนะบำรุงสมองบำรุงร่างกายอย่างดีใช่ไหมอันนี้
ใช่
ผมเนี่ยเริ่มทานตัวนี้แล้วแหละ เพราะว่า
ครับ
หนึ่งมันมีโสมด้วยสองมันมีคอลลาเจน
ครับ
เพิ่มไขข้อให้มันขับเคลื่อนได้ดีขึ้น <laughs>
ชอบมากชอบมากอันนี้เป็นพื้นฐานที่กินมา18ปีแล้ว พอ product ออกมาโทนี้มันเข้มข้นลดคอกาแฟนะครับวันนี้กินกาแฟจำเป็น
อ๋อ
คอกาแฟอย่างพี่เนี่ยพี่ชอบทั้งสองตัวเลยเดียวนะ ทิ้งไม่ได้สองตัวนี้ <laughs> หอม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 
มัน หอมนะหอมมากเลยหอมมากเลยตัวใหม่เนี่ย พูดถึงคำว่าเศรษฐีเอ้ยจนแบบ ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ <laughs> นะก็เลยมาถามต้นต่อสักนิดว่าไอ้พี่ไอ้คำว่าเศรษฐีเอ้ยเนี่ยมันมาจากไหนอ่ะ
ครั้งแรกๆใหม่ๆเนี่ยคนเขาอาจจะไม่เข้าใจ คำว่าเศรษฐีเนี่ยมันเป็นคำที่เป็นมงคล
ครับ
และพี่เองอยู่ที่กิจเครือข่าย มาหลายปีแล้วพี่เห็นภาพชัดว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่สำคัญและเป็นไปได้ด้วย
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราโยนออกไปกับคำที่เป็นมงคลคำว่าเศรษฐีเนี่ยนะครับ นัยยะขององค์ประกอบไม่ใช่แค่ว่าเศรษฐีเฉพาะเรื่องของเงินทองอย่างเดียว แค่เราเข้ามาธุรกิจเครือข่ายเราเห็นบุคคลประสบความสำเร็จและเห็นว่าเอ้ยโอกาสในเมื่อคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้ เพราะฉะนั้นคำว่าเศรษฐีมันเริ่มก่อเกิดตั้งแต่บัดนั้นเลยว่าเอ้ย
อื
แสดงว่า
ม
มันเปิดโอกาสให้คนทุกๆคนนี่หว่าคำว่าเศรษฐีคือโอกาสไงจิ้วนะฮะก็เลยพยายามที่จะพูดว่าเอ้ยเศรษฐีเอ้ยเศรษฐีเอ้ยเพื่อตอกย้ำไฟใต้จิตสำนึกของเขาของคนที่ฟังไปด้วยใหม่ๆอาจจะไม่คุ้นหูใช่ไหม
โอ้ พี่ไก่มองเรื่องของเครือข่ายในยุคต่อไปยังไงครับ
คำว่า network หรือว่าเครือข่ายเนี่ยนะมันเกิดขึ้นในบรมกาลแล้ว นะครับตั้งแต่จำความได้ในโลกมนุษย์เนี่ยนะการสร้าง system หรือระบบคำว่าเครือข่ายมันมีของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยพอคุยคำว่าเครือข่ายเนี่ยมักจะไม่เข้าใจมักจะตีความออกไปทาง negative หรือว่า ตีความไปในเรื่องที่เป็นอัตตาของตนเองมาคิดกรอบจริงๆเครือข่ายในยุคโบราณในยุค กลางๆหรือว่ายุคแม้แต่ยุคปัจจุบันคนจะ เห็นภาพชัดคำว่าเครือข่าย เช่น ที่ยกตัวอย่างว่าเครือข่ายโควิด
อืม
มันเป็นการเติบโตการปล่อยกระแสของไวรัสเนี่ยมันเป็นคนต่อคนเนี่ยนะผมไปเร็วมากคำว่าเครือข่าย
อืมอืมอืม
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพี่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ายุคนี้ในศตวรรษที่21เลยนะ ศตวรรษที่21นี้เราก้าวมาตอนนี้20ปีแล้ว ตั้งแต่ปี
อืม
2000 จนถึง
ครับ
2020 ปัจจุบัน
ครับ
ก้าวมา20ปีแล้ว นั้นเหลืออีก80ปีคำว่าศตวรรษที่21เนี่ยธุรกิจเครือข่ายหรือว่า Network Marketing เนี่ยมันยังเบ่งบานมันยังมีโอกาสของคนที่จะเข้ามาสู่คำว่า Network Marketing Business Model เนี่ยอย่างที่ไม่ต้องกังวลสงสัยเลยอะเจล
อืม รองรับอนาคตข้างหน้าครับเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ใครไม่เปลี่ยนแปลงจะโดนยึดทรัพย์ได้ยินคำนี้บ่อยใช่ไหมครับ
<laughs>
พี่จะคุยให้ฟังว่า ปัจจุบัน ที่เทียบเคียงเช่นว่า เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปธนาคารเนี่ยนะไปเคาน์เตอร์แบงค์นะยื่นไม่ว่าจะออมทรัพย์หรือว่าไปเปิดบัญชีใหม่หรือว่าทำธุรกรรมทางการแบงค์เนี่ยนะต้องไปสาขาใช่ไหมครับ
ครับ
นานๆเข้าสาขาเริ่มย่อมาอยู่ตามอะไรอ่ะตามศูนย์การค้า นะเริ่มย่อลงมานานๆเข้าเนี่ยธุรกรรมแบงค์มันอยู่บนอะไรบนแอป อยู่ในมือถือของเรา
อืม อืมอยู่ในมือถือเลย
ดังนั้นการธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเราไม่ต้องไปที่แบงก์ก็ได้ถ้าเป็นเรื่องของการโอนเงินการถอนเงินการที่จะ ทำการซื้อขายบนโลกของ อินเทอร์เน็ตหรือว่าออนไลน์เห็นไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคที่ใช้คำว่าเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีไม่ต้องไปมองไกลหรอกครับเทคโนโลยีคือมือถือของเราไอ้นะ
อืม
ขอบคุณโควิดอีกแล้วแหละ <laughs>
<laughs>
โควิดเป็นตัวทำให้ทุกคนตื่นกระแสว่ายุคนี้จำเป็นต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจในชีวิตประจำวันในการใช้มือถือ
อ่า อ่า
นะครับจะเห็นว่าทุกคนตอนนี้อยู่บ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
work from home
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจเครือข่ายตอนนี้ใช้ง่ายๆว่าตอนนี้ Home Business Model
อืม
เห็นไหมเราทำมาจากบ้านได้เราทำ
ครับ
business จากบ้านได้โดยใช้
ครับ
มือถือ
ครับ
ซึ่งมีคำว่าออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดีย และมันยังเป็นอย่างนี้ผมยังเชื่อว่า เอาแค่โควิดแล้วกันนะ
อืม
โควิดเราคุยวันนี้เดือนเมษา
ครับ
โอกาสที่โควิดยังเป็นสภาพอย่างนี้ถึงสิ้นปี
อืม
แม้สิ้นปีที่เราสามารถที่ทำให้มันอยู่ตัวแล้วแต่ความรู้สึกหรือความอะไรต่างๆที่เรายังมันยืดอีกปี2ปี3ปีอย่างเราก็ไม่เคยที่ใส่ใจมันมากเท่าไหร่แค่ผ่านแต่ตอนนี้
ครับ อืม
ผมก็เชื่อว่าพอผมเองผมเปลี่ยนเล็บ กับตาลปัตรหน้ามือหลังมือผมจะเรียนรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างเข้มข้นเพราะมีเวลาไงอยู่บ้าน
<laughs> พี่ไก่มีเคล็ดลับอะไรในการที่จะเป็นโค้ชที่ดีได้ครับ
หลักพุทธองค์บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันไม่มีไปสุดโต่งทางซ้ายไม่มีสุดโต่งไปทางขวา ทุกอย่างมันอยู่สายกลางกลาง สายกลาง
ครับ
การที่เราพยายามปรับตัวเอง เท่ากับปรับ โลกภายนอกปรับภายในกับโลกภายนอก งั้นเราจะไปเป็นโค้ชให้กับใครไปปรับคนอื่นเนี่ยนะครับเราปรับตัวเองเท่ากับปรับคนอื่นแล้ว สิ่งที่พี่ยึดในกรอบของการเป็น consult ที่ปรึกษาใครหรือว่าคำชี้แนะใครเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งสติของพี่ก่อน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งที่พี่ทำมาตลอดคือเราต้องเป็นนักฟังที่ดี
อืม
ฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ฟัง พอฟังเสร็จแล้วก็พยายามจับ ประเด็นที่เป็นหัวใจที่เป็นทองคำปัญหาของเขา นะครับปัญหาของคนโดยความเป็นจริงและเจ้า มันวังวนอยู่ไม่มากหรอกครับไม่มากหรอก ถ้าเรามีสติฟังเขามากๆนะฮะเดี๋ยวก็หลุดออกมาในสิ่งนั้น
อืม
เราก็แก้ตรงจุดแก้ตรงไหนครับพุทธองค์บอกว่าทุก ต้องแก้ สิ่งที่เป็นต้นเหตุของทุกข์
อืม
ใช่ไหมครับเราก็อย่าหาซิว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นในการที่เรามีสติและอยู่แบบกลางๆแบบธรรมชาติแบบธรรมะธรรมชาติเนี่ยนะเราสามารถที่จะพูดจาพูดคุยกับคนอื่นคนอื่นเขาก็จะอ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ อืม
จริงๆถ้าทำให้เขามีสติได้อะเดี๋ยว
ครับ
เขาก็สามารถแก้ปัญหาของเขาเองได้
อืม
ทุกเรื่องครับทุกๆเรื่องนะ
ครับ
นั้นหลักปฏิบัติของพี่ประเด็นแรกคือเรื่องนี้มาเป็นระดับต้นๆก่อนครับ
อืม
ใช้หลักธรรมะหรือหลักธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดในโลกนี้เพราะมัน
อื ม
ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะมันยังคงเดิมของธรรมชาติอยู่นะ
อ่าอ่าฮะ
ยุคนี้เป็นยุค Human Asset
อ่า
คนเป็นทรัพย์สิน
<chuckles>
จิ้วลองฟังดูนะคนเนี่ยมันเป็นทรัพย์สิน
ครับอืมครับ
เรียก Human Asset เหตุผลเพราะว่าคนเนี่ยนะครับจะต้องเข้าสู่เรื่องราวเรื่องหนึ่งก็คือคนต้องบริโภคสินค้าเรียก consumer
อืมอืม
Human Consumer Product Human Consumer Product เนี่ยคนบริโภคสินค้า และเราทำอย่างให้คนมันตักทอคนให้เป็นเครือข่ายเป็น
อืม
network
อืมอืม
ก็มีคำผุดอีกคำหนึ่งก็ว่า Human Network
น่าสนใจ อืม Human Network
Human Network
อืม
on Human Consumer
อืม
Product และ to Human Assets
อืม
เพราะฉะนั้นณวินาทีนี้เป็นต้นไปยุคนี้ เราจะต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบนโลกใบนี้ไปให้มีผลกระทบทางด้านบวก สร้าง network สร้างเครือข่ายมนุษย์ เขาเรียกว่า network มนุษย์
อืม
นี่คือทักษะหรือนี่เป็นเรื่องราวเรื่องง่ายๆมาก ซึ่งคนต้องมาพัฒนาเรื่องง่าย ให้มันเป็นเรื่องง่าย ไม่งั้นคนเอาเรื่องง่าย มาจับประเด็นให้เป็นเรื่องยาก
อ่าฮะเออใช่ใช่ใช่
เรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่าย network เช่นคนหนึ่งคนจิ้วหนึ่งคน
อืม
บวกกับภรรยาหนึ่งคนหลา เริ่มมี network สามีภรรยา network สามีภรรยาสามารถที่คลอดลูกมาได้อีก2คนเป็น network ในครอบครัวหนึ่งครอบครัวสร้าง network อีกหนึ่งครอบครัวสองครอบครัวสามครอบครัวสี่ครอบครัว ประกอบด้วยคนทั้งนั้น
อืม
และทำยังไงให้คนเขาเข้าใจว่าการบริโภคสินค้าแล้วมีรายได้ ยุคที่ทำให้คนจนและคนชั้นกลางได้รวยขึ้น ยุคนี้เป็นยุคที่ทำให้คนรวยเนี่ยนะครับ สามารถสร้าง ธุรกิจอีกเพิ่มอีกธุรกิจหนึ่งเรียก portfolio ให้กับตัวเองอีกช่องทางหนึ่ง ยุคนี้เศรษฐีสามารถที่จะสร้างสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับตนเองก็คือว่าเป็นแบบอย่างให้ลูกสร้างแบบแผนชีวิตที่ดี เห็นไหมมันยอดเยี่ยมไหมล่ะ
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
ยอดเยี่ยมมาก
สุดยอดสุดยอดอืม
นะฮะ วันนี้กินกาแฟอร่อยวะ
<laughs> อืม จิบกาแฟแล้วได้ความรู้อีกต่างหากนะได้เคล็ดลับดีๆจากพี่ไก่นะ
ครับครับ
ได้มองเห็นอีกมิติหนึ่งว่าในอนาคตเนี่ย ธุรกิจเครือข่ายยังไปได้อีกไกลและสามารถที่ว่าจะสร้างเครือข่าย
ครับ
ที่เป็น human ที่เป็นคนเนี่ย ซ้อนอยู่บน เครือข่ายของ network ออนไลน์
คนบริโภคสินค้า
network ของสินค้ากันแล้วสามารถสร้างความร่ำรวยให้กับ ทุกคนได้ที่มีความปรารถนาที่อยากจะเป็นเศรษฐีเอ้ยอภิมหาโคตรเศรษฐีเอ้ย <laughs> ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากๆนะครับนะฮะมาจิบกาแฟวันนี้อร่อยจริงฮะอร่อยจริงฮะนะขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ครับ ขอบคุณขอบคุณ